อาถรรพ์เกาะสีชัง ปริศนาแดนชลบุรี สวัสดีครับ ผม chopin TALK ENGINE นะครับสำหรับเรื่องราวที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวในประเทศไทยบ้านเรากันบ้างครับ เพราะเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ขอกันเข้ามาว่าอยากให้ผมเนี่ยนำเรื่องราวในประเทศบ้านเกิดตัวเองมาเล่าให้ฟังกันบ้าง หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวของต่างประเทศไปมากมายนะครับ และหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องราวอาถรรพ์ของเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ และก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้นะครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้นะครับเพื่อที่เพื่อนๆทุกคนจะไม่พลาดคลิปต่อไปเอาละครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องราวอาถรรพ์ของเกาะสีชังแห่งนี้ พร้อมๆกันเลยครับ อำเภอเกาะสีชังเป็นหมู่เกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ในทะเลอ่าวไทยบริเวณตรงข้ามกับอำเภอศรีราชาในจังหวัดชลบุรีและถึงแม้ว่าอำเภอแห่งนี้จะถูกจัดให้เป็นอำเภอที่มีขนาดพื้นที่อาณาเขตเล็กที่สุดในประเทศไทยโดยมีพื้นที่เพียงแค่ประมาณ 26 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นซึ่งถ้าได้ทำการเปรียบเทียบขนาดพื้นที่ของอำเภอแห่งนี้กับสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรานะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าอำเภอเกาะสีชังแห่งนี้มีพื้นที่อาณาเขตประมาณ 80% ของสนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้นเองครับและถึงแม้ว่าเกาะสีชังแห่งนี้จะเป็นเพียงแค่หมู่เกาะขนาดเล็กๆนะครับแต่ด้วยความงดงามทางด้านธรรมชาติและประเพณีวัฒนธรรมของที่แห่งนี้ทำให้ในปีปีหนึ่งนะครับหมู่เกาะแห่งนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติต่างเดินทางกันมาท่องเที่ยวและเยี่ยมชมความสวยงามของสถานที่แห่งนี้และสามารถสร้างรายได้ให้แก่ประเทศบ้านเราจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับและไม่เพียงแต่เรื่องความสวยงามของที่แห่งนี้เท่านั้นนะครับที่ทำให้ใครหลายๆคนรู้จักยังมีเรื่องราวลี้ลับปริศนามากมายเกี่ยวกับที่แห่งนี้ครับที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากจนทำให้สื่อต่างๆมากมายของบ้านเรานะครับนำเรื่องราวเหล่านี้ออกมาตีแผ่กันอยู่เสมอณเกาะขามน้อยหรือที่ที่ใครหลายๆคนเรียกกันว่าเกาะผีเป็นเกาะบริวาร1ใน8ของเกาะสีชังสภาพปัจจุบันของเกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่รกร้างไม่มีผู้คนอาศัยไม่มีบ้านสิ่งก่อสร้างสิ่งอำนวยสะดวกใดๆหรือแม้กระทั่งระบบไฟฟ้าหรือน้ำประปาก็ไม่มีการดำเนินการและมาติดตั้งไว้เช่นกันแต่เมื่อพูดถึงเกาะแห่งนี้ก็มักจะมีคำถามกันอยู่เสมอว่าเหตุใดจึงไม่มีเศรษฐีหรือนายทุนคนไหนที่คิดจะมาปลูกบ้านหรือสร้างรีสอร์ทต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนเกาะอื่นๆบริเวณนั้นเพราะเนื่องจากว่าตำแหน่งทำเลและวิวธรรมชาติของเกาะแห่งนี้เหมาะแก่การที่จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอย่างมากและสาเหตุที่ทำให้เกาะทำเลดีแห่งนี้ยังคงเป็นเกาะรกร้างมาจนถึงทุกวันนี้นะครับจากคำเล่าตำนานของชาวบ้านคนพื้นที่แถวนั้นเขาเล่าต่อกันมาว่าย้อนกลับไปในยุคสมัยเมื่อสงครามโลกครั้งที่2 มีทหารประเทศสหรัฐอเมริกาได้มาทำการตั้งถิ่นฐานทัพเรืออาศัยอยู่บนเกาะขามน้อย รวมถึงยังได้ทำการยึดพื้นที่ทางใต้ของเกาะแห่งนี้ ไว้ใช้เป็นท่าเทียบเรือสำหรับจอดเรือรบขนาดใหญ่อีกด้วยครับ เพราะเนื่องจากว่าล่องน้ำบริเวณแถบนั้นจะมีความลึกมากกว่าบริเวณอื่นๆ จึงเหมาะแก่การสัญจรไปมาของเรือขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างมาก ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานได้เกิดไข้ป่าระบาดอย่างรุนแรงในพื้นที่บริเวณเกาะ ส่งผลทำให้ทหารอเมริกันต่างพากันป่วยและล้มตายกันเป็นจำนวนมาก และศพของพวกเขาก็ถูกจัดพิธีและฝังอยู่บนเกาะขามน้อยเช่นกัน และไม่เพียงแค่เท่านั้นครับ เดิมทีชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณหมู่เกาะแห่งนี้ ก็ต่างเคยนำพาศพของญาติหรือผู้เสียชีวิตมาทำพิธีและฝังศพบนเกาะแห่งนี้อยู่เสมอ และได้มีการจัดทำฮวงซุยหรือสุสานคนจีนไว้ด้วยเช่นกัน จนในที่สุดเกาะแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นสุสานกลางทะเลไปโดยปริยาย และจากคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าคนแก่ในพื้นที่บริเวณแถวนั้นนะครับ เขาได้เล่ากันไว้ว่าเกาะแห่งนี้มีวิญญาณเฮี้ยนหรือสัมภเวสีอาศัยกันอยู่เป็นจำนวนมาก แถมยังมีผู้คนอีกมากมายครับที่เขาเล่ากันว่าหากใครก็ตามที่แล่นเรือผ่านบริเวณเกาะแห่งนี้ในยามค่ำคืน มักจะได้พบเห็นกลุ่มคนกำลังเล่นน้ำบริเวณชายฝั่ง หรือไม่ก็จะเห็นผู้คนนะครับมายืนโบกมือกวักมือเรียกให้เข้าไปหา รวมถึงอาจจะได้ยินเสียงหวีดร้องดังมาจากเกาะแห่งนี้ด้วยเช่นกัน หรือหนักสุดเคยมีชาวบ้านแถวนั้นนะครับได้ทำการออกเรือยามค่ำคืน และพบวัตถุประหลาดลอยพุ่งตรงมาชนกับเรือของเขาอย่างรุนแรง และเมื่อได้ลองทำการส่องไฟฉายดูนะครับ ก็พบว่าวัตถุประหลาดนั้นเป็นโลงศพที่พุ่งตรงมาจากเกาะผีอย่างไม่ทราบสาเหตุ ถึงแม้ว่าจะมีการจัดพิธีล้างป่าช้าบนเกาะแห่งนี้ไปแล้ว บวกกับวันเวลาที่ผ่านล่วงเลยมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม แต่ความเฮี้ยนและเรื่องเล่าของเกาะผีแห่งนี้ ก็มีให้เราได้ยินกันอยู่เสมอมาจนถึงปัจจุบัน และไม่ว่าเกาะแห่งนี้จะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ แต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวบางคนที่ได้ทำการจ้างเรือเดินทางมาสำรวจ หรือตกปลาบริเวณเกาะแห่งนี้ รวมถึงยังมีกลุ่มวัยรุ่นหรือผู้คนที่ชอบความท้าทาย ที่อยากจะมาพิสูจน์เรื่องราวที่คนเขาเล่าลือกัน เดินทางมาลองดีณเกาะผีแห่งนี้เช่นกัน การที่จะเดินทางมายังเกาะแห่งนี้นะครับ มักจะมีคำเตือนที่บอกต่อกันมาเสมอว่า ควรออกจากพื้นที่บริเวณเกาะแห่งนี้ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน และเมื่อไปถึงควรจะให้เกียรติสถานที่ไม่ส่งเสียงดัง หรือแสดงท่าทางลบหลู่และที่สำคัญห้ามหยิบฉวยอะไรติดตัวออกมาจากเกาะแห่งนี้อย่างเด็ดขาด มิฉะนั้นจะถือว่าท่านได้ทำการหยิบความโชคร้ายติดตัวกลับออกไปด้วย ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ได้มีชายหนุ่มดารานายแบบของไทยคนหนึ่ง เขาได้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์หลอน ในขณะที่เขาได้ไปถ่ายแบบบนเกาะแห่งนี้ โดยเขาเล่าว่าในวันที่ถ่ายแบบนะครับ ทางทีมงานเนี่ยได้ทำการหยิบเลือกหินปะการัง มาเป็น prop ประกอบการถ่ายรูป และหลังจากที่ถ่ายแบบกันเสร็จนะครับ นายแบบคนดังกล่าว เขาก็เห็นว่าปะการังอันนี้มันสวยดี จึงได้ตัดสินใจเก็บใส่กระเป๋า และนำติดตัวกลับออกมาด้วย แต่แล้วหลังจากนั้นเหล่าบรรดาทีมงานและนายแบบนะครับ พวกเขาก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆมากมาย ในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับออกมาจากเกาะแห่งนั้น อยู่ๆในช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นครับชาวบ้านคนที่พวกเขาว่าจ้างให้เดินเรือมาส่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกกับทีมงานว่าให้รีบเก็บข้าวเก็บของและออกเดินทางจากเกาะแห่งนี้โดยด่วนซึ่งมันก็สร้างความแปลกใจและก็ไม่พอใจให้กับทีมงานเป็นอย่างมากครับเพราะเนื่องจากว่าเดิมทีที่ตกลงกันไว้เนี่ยพวกเขาจะถ่ายแบบและกลับกันในช่วงเวลา 6 โมงเย็นซึ่งก็หมายความว่าคนเดินเรือคนนี้นะครับเขาไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่คุยกันไว้แต่แรกและหลังจากที่ทีมงานและคนเดินเรือได้ถกเถียงกันอยู่พักใหญ่นะครับจนในที่สุดชาวบ้านคนเดินเรือคนนี้เขาก็ต้องยื่นคำขาดว่าถ้าพวกคุณไม่กลับก็นอนที่นี่นะ ผมจะไม่วนเรือกลับมารับพวกคุณอีกซึ่งเมื่อได้ยินดังนั้นนะครับเหล่าทีมงานและนายแบบก็ต้องยอมเก็บข้าวเก็บของและเดินทางออกจากเกาะนั้นในทันทีครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่คนเดินเรือกระทำก็ตามและในขณะที่กำลังออกเรือนะครับเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นผู้จัดการของนายแบบและตากล้องครับอยู่ๆพวกเขาก็พลัดตกจากเรือทั้งคู่และเมื่อได้ทำการช่วยพวกเขาทั้งสองกลับขึ้นมาบนเรือนะครับก็พบว่าขาของตากล้องนะครับได้ไปโดนใบพัดของเรือบาดเข้าจนทำให้เป็นแผลเวอะเลือดออกเป็นจำนวนมากและในตอนนั้นพวกเขาทั้งสองที่ตกน้ำนะครับเขาก็เล่าว่าพวกเขารู้สึกเหมือนมีคนจงใจมาผลักให้พวกเขาตกน้ำและเมื่อเห็นดังนั้นคนเดินเรือจึงได้เอ่ยปากถามทุกคนว่าพวกคุณได้หยิบเอาอะไรจากบนเกาะนั้นติดตัวกลับมาด้วยหรือเปล่าแต่นายแบบคนนั้นก็ได้แต่ตอบปัดๆและไม่ยอมรับสารภาพครับว่าเขาเนี่ยได้ทำการนำเอาปะการังติดตัวกลับมาด้วยและหลังจากที่ทำการเดินเรือออกมาจากเกาะแห่งนั้นได้ประมาณครึ่งทางนะครับนายแบบจึงได้ตัดสินใจเอ่ยปากถามกับคนเดินเรือคนนั้นด้วยความสงสัยว่าเกาะแห่งนั้นมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมพี่ต้องรีบให้ผมเดินทางกลับออกมาด้วยคนขับก็จึงเล่าให้ฟังครับว่าในระหว่างที่ทีมงานกำลังถ่ายแบบกันอยู่นั้นเขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่บนยอดเกาะและจ้องมองลงมาในระหว่างที่พวกเขากำลังทำการถ่ายแบบเขาจึงรู้สึกว่าน่าจะมีเหตุไม่ดีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเขาจึงได้ตัดสินใจบอกทีมงานว่าให้รีบเก็บข้าวของและกลับออกจากเกาะแห่งนั้นทันทีและเขายังเล่าเพิ่มเติมอีกครับว่าพื้นที่บริเวณที่นายแบบคนนั้นได้ไปถ่ายรูปนะครับเคยมีหญิงสาวคนหนึ่งได้ถูกข่มขืนและถูกนำศพมาฝังทิ้งไว้บริเวณตรงนั้นครับและชาวบ้านแถวนั้นก็ต่างมีความเชื่อกันว่าวิญญาณหญิงสาวที่พวกเขาพบเห็นบนเกาะบ่อยครั้งน่าจะเป็นวิญญาณของเธอ และเมื่อได้ยินดังนั้นนะครับนายแบบคนดังกล่าวก็จึงยอมรับสารภาพครับว่าเขาได้นำเอาปะการังติดตัวออกมาจากเกาะแห่งนั้นด้วยแต่เนื่องจากว่าในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ฟ้ามืดไปแล้วครับคนเดินเรือก็ไม่ได้ทำการวนเรือกลับไปเพื่อเอาปะการังไปคืนแต่อย่างใดเพราะเนื่องจากเกรงว่าการเดินเรือในช่วงเวลานั้นอาจจะเกิดอันตรายก็เป็นได้ครับหลังจากที่จบทริปนี้นะครับทีมงานก็ได้เดินทางกลับมายังกรุงเทพก็ต้องแปลกใจครับเมื่อพบว่าไฟล์รูปถ่ายที่พวกเขาได้ทำการไปถ่ายไว้ตรงบริเวณที่เก็บปะการังมากลับมีปัญหาและไม่สามารถเปิดไฟล์ได้อย่างไม่ทราบสาเหตุทั้งที่รูปภาพที่ถ่ายไว้ตรงบริเวณอื่นนะครับกลับเปิดได้และใช้งานได้ตามปกติและสำหรับเรื่องราวความลี้ลับอาถรรพ์ของบริเวณหมู่เกาะสีชังนะครับก็ไม่ได้มีเพียงแค่คำบอกเล่าของชาวบ้านหรือนายแบบคนดังกล่าวเพียงเท่านั้นครับย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 29 ปีก่อนนะครับในวันที่ 8 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2535 บริเวณหมู่เกาะแห่งนี้ได้เกิดโศกนาฏกรรมทางน้ำครั้งใหญ่ขึ้นครับ ซึ่งในตอนนั้นทางจังหวัดชลบุรีได้มีการจัดเทศกาลตรุษจีน โดยมีการจัดทริปให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรจากศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่บนเกาะสีชัง แต่ในขณะที่เรือกำลังนำนักท่องเที่ยวกลับจากการกราบไหว้สักการะครั้งนั้นนะครับ ก็ได้มีเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ ที่กำลังแล่นมาด้วยความเร็ว พุ่งชนกับเรือนาวาประทีป111 เรือที่บรรทุกผู้โดยสารจำนวนมากกว่า 100 ชีวิตเข้าอย่างจัง ความรุนแรงจากการปะทะในครั้งนี้นะครับ ส่งผลทำให้เรือโดยสารเนี่ยขาดเป็น2ท่อน และจมลงสู่ก้นทะเลอย่างรวดเร็วครับ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยกันทั้งสิ้น 119 รายครับ และมีผู้โชคดีที่รอดชีวิตมาได้เพียงแค่ 15 คนเท่านั้น โดยโศกนาฏกรรมครั้งนี้นะครับก็สามารถสร้างความสลดให้แก่ผู้คน และกลายเป็นข่าวโด่งดังในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียว และหลังจากนั้นสื่อก็ได้มีการไปสัมภาษณ์นักประดาน้ำที่ได้ทำการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในตอนที่เกิดเหตุนะครับ โดยเขาเล่าว่ามีนักท่องเที่ยวที่ว่ายน้ำไม่เป็นคนหนึ่งนะครับที่เขารอดชีวิตมาได้เนี่ยเล่าเหตุการณ์ในตอนนั้นให้เขาฟังว่า ในช่วงเวลาที่เขากำลังจะจมน้ำใกล้หมดสติอยู่นั้น อยู่ๆเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวมาดึงกระชากร่างของเขาให้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำจนทำให้เขารอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์ครั้งนั้นราวกับปาฏิหาริย์เลยละครับ และหลังจากข้อมูลดังกล่าวทั้งหมดที่ผมได้ทำการเล่ามานะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณหมู่เกาะแห่งนี้ มีเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์มากมายที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับ จนทำให้ในที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับได้มียูทูบเบอร์จำนวนหนึ่ง ได้ทำการเดินทางไปลองพิสูจน์เรื่องราวลี้ลับบนเกาะขามน้อย หรือเกาะผีที่ทุกคนร่ำลือกัน โดยพวกเขาได้ทำการลองไปใช้ชีวิตค้างแรมบนเกาะแห่งนี้ในยามค่ำคืนครับ และสิ่งที่พวกเขาพบเจอบนเกาะแห่งนี้ ก็ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าการพิสูจน์ครั้งนี้ของพวกเขานะครับ จะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ก็สามารถไปหาคลิปดูได้ใน YouTube เลยครับ และสำหรับคำถามที่ว่าเรื่องราวอาถรรพ์บริเวณหมู่เกาะสีชังแห่งนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเพียงเรื่องราวที่ใครสักคนแต่งขึ้นมา และถูกเล่าบอกต่อกันมาอย่างช้านาน หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และมีผู้คนมากมาย ได้ไปพบเรื่องราวสิ่งแปลกๆอาถรรพ์ตามที่เขาเล่าลือกัน และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นคนในพื้นที่เกาะสีชัง และมีข้อมูลประสบการณ์เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เล่าประสบการณ์เอาไว้ให้ผมและเพื่อนๆท่านอื่น ได้อ่านไว้ได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์เกาะสีชังของจังหวัดชลบุรีทั้งหมดที่ผมได้ทำการมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ หากเนื้อหาตรงส่วนไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้นะครับ เพื่อที่เวลาผมอัพคลิปใหม่เนี่ยระบบก็จะทำการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้รับรู้แล้วก็รับชมคลิปของผมก่อนใครเลยละครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมนำเรื่องราวใดนะครับมาเล่าให้ฟังกันก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผม chopin TALK ENGINE ก็คงต้องลาไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ